Ford Ranger Raptor ดุดันไม่เกรงใจใคร พร้อมมาเปลี่ยนโช้คที่ร้านสตางค์ล้อโตแล้ววันนี้กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะ วันนี้ขออนุญาตส่งงาน Ford ตัวนี้ค่ะ ไม่รู้ตัวอะไรแหละ คือรุ่น Ford เนี่ยแหละค่ะ คันนี้ค่ะลูกค้าตั้งใจมาเปลี่ยนโช้คหลัง PT Auto Speed แกน 20 ลูกค้ามาจากสายหนึ่งนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าลูกค้าเคยมารอบหนึ่งแล้ว แล้วของที่ร้านมันไม่มีก็คือมันหมดเราเบิกแล้วมันไม่ได้ของค่ะ ก็เลยขอเบอร์ลูกค้าติดต่อไว้พอของมาโทรไปแจ้ง แล้ววันนี้ของมาก็รีบโทรไปแจ้งลูกค้าพอประมาณเที่ยงๆบ่ายๆลูกค้าก็เข้ามาเปลี่ยนโช้คที่ร้านเลยนี่ค่ะ จัดไปค่ะ PT Auto Speed แกน 20 ประกันรั่วซึมให้ 1 ปีจากทางร้านค่ะนี่ค่ะ ช่างแบงค์นางก็มุดเข้าไปเลยค่ะ มุดไปถอดโช้คเดิมออกแล้วก็ใส่โช้ค PT แกน 20 ไปเลยค่ะคันนี้ค่ะ พร้อมแปะประกันไปให้ที่โช้คเหมือนเดิมเรียบร้อยไม่มีอะไรยาก อันนี้ฟอร์ดมันตัวสูงช่างก็มุดสบายๆหน่อยพร้อมกับเสือสีสันสดใสเขียวชอุ่ม บวกกับโช้คสีฟ้า เลิงล่าน่าดู <laughs> ค่ะนี่ค่ะ ก็เปลี่ยนแป๊บเดียวเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าโช้คหลังมันถอดง่ายมันก็คือใส่ง่าย ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะสำหรับโช้คหลัง ผลงานนี้ช่างแบงค์เหมาๆคนเดียวเลยค่ะ ส่วนต่ายก็เนี่ยแหละค่ะ ประกอบโช้คให้แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ เดินเก็บของเป็นลูกไม้ลูกมือช่างเขาไปค่ะ นี่จ้านางก็กำลัง ใส่ น็อตด้านบนอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวส่งงานได้นี่ค่ะ เก็บของเก่าคืนรถลูกค้าก่อนยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่อุตส่าห์ยังรอแล้วก็แวะไปใช้บริการที่ร้าน ก็ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ นี่ค่ะ สีฟ้าเด่นๆเลย เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ดุดันไม่เกรงใจใครสีดำดุๆเลย